อ่ะทักทายสบายดีและพี่ทุกท่านเพราะว่าเราจะได้ออกหน้าไอ้ก่อนปนี้นะไปหาอยู่หากินอยู่หน้าเด็ด คือหนทางเขาออกหน้าก็ยังบ่ทันได้ออกหน้าอยู่ทุกคนเพราะว่าเขาออกหน้าก็ช่วยแล้วมันนี่นะ สิบเอ็ดโมงแล้ว แต่จำเป็นแล้วเขาได้ออกหน้าใช่นะ แต่เขาเคยออกหน้าแล้วช่วยก็ออก บ่จะเชิดเพื่อก็ไปนํเลยเพื่อเป็นผู้ขับรถ โอ้เดินทางเอาหน้าเลยก็นานฮอดเติบทุกคนเลย แต่ยางแห้งเต็กแล้วนานฮอด อ่ะมันนี้หลังจากว่าเราเดินทางมาหน้าก็ฮอดเถียงหน้าแล้วทุกคนเลย แดดขนาดเลยมันนี้นะกระปอมกระลายเฮาสิปาของกระปอมก่อนก็บ่เชิดเพิ่น กระตาเฮาอีเชื่อกระปอมกัน หาเขากระปอมมามกกินง่ายก่อน อ่ะหลังจากเฮาเดินทางมาของกระปอมมาพกกระปอมแล้วทุกคนเลยของกระปอมก่อน ครบเจ้าของกระปอมกัน โอ้ลักไปละ โดดพร้อมบ่ได้เลยตัวนี้ พร้อมรัก กระปอมกับโบยมีนะไปหาของกระปอมก็โอ้ยแดดก็ฮ้อนเอาขนาดเลย พกกระปอมไปทุกคนเลยของก่อน กระปอมกับตัวน้อยตัวใหญ่ ถ้าตัวใหญ่สิพ่อมกไว้แล้วอันนี้ตัวน้อยน้อยเขาก็เอาได้ คือหนทางเข้าไปหาของกระป๋อมก็ไป ตามวัดนี้แหละทุกคนเลย บางที่ก็เห็นบางที่ก็บ่เห็นกระป๋อมเลย คือบ่ชื่อของกระป๋อมนะพวก ไปกระป๋อม ได้ละ โอ้กระป๋อมข้อแดงทุกคน กระป๋อมตัวใหญ่เลยกระป๋อมนะ กระป๋อมนี่ลายเลยแดดออกนี่ แช่ๆกระป๋อมนะ คือหนทางเข้าไปหาของกระป๋อมก็เฮา ออกมาโคกทุกคนเลยหาของแถวโคกก่อน กระป๋อมมาหากินจิจันจิจันก็มันเริ่มห้องแล้วนะถ้าจิจันห้องหลายกระป๋อมก็หลายได้ เดี๋ยวนี้จิ จันทันห้องหลายอยู่ ถ้าหอดเดือนที่นี่อยู่กับอะไรกลางโคกนะหลายจันห้อง เฮาขึ้นด่านก็คือกันหลายได้จันนะ เอาพบกระป๋อมเลยทุกคนของก่อน รัก โดดลงผมบ่ได้ของเลยรักขนาด อ่ะมาอย่างเจ้าเฮาปลาของกระป๋อมเฮาก็มาฮอดเทงเลยทุกคนเลย เฮาจะหาจี้กระป๋อมผักมกกินก่อน หาดังพื้นดังไผ่จี้กระโปกจี้โคกกระป๋อมนี่แหละ ของเฮาบ่มีของกินง่ายเด้ มกกระป๋อมกิน อ่ะวันนี้เจ้าว่าเฮาของกระป๋อมมาเฮาเทเฮาสิดังไผ่ก่อนทุกคนเลย จี้กระป๋อมผักมก ยังบ่ทันได้กินง่ายของบ่มีของกินง่ายป่ะของกระป๋อมมาง่ายเลย เด็ดไปนี่ดังไพ่กับลูกไม้เลย ปิดเลย ปิด อ่ะหลังจากว่าเฮามาฮอดบ่อนนะเฮาสิเทาะกระป๋อมใส่ถังนี่เฮาสิเก็บลงไปจี้ผักมกก่อนทุกคนเลย กระป๋อมมันก็หลายเติบไปสิพอมกอยู่แล้ว อ่ะเจ้าไผ่เฮาลุกพากันจี้กระป๋อมพาขึ้นไปหาผักมกพวกให้อยู่ให้กินนี่ทุกคนเลย หิวเข้าละเยอะเข้าเลยดิ บ่มีชมมีชมก้อยเอาคักเวลาก้อยกัน ผักมกก็หอม ชุกแล้วบ่นะ
ยังเยอะแห้งแล้วมันว่า
เอาจี้เผาแล้วขูดเกล็ดออกกระคัก มันจะงามเลย กินกระปอมกูได้กูจะขึ้นไปฟังมกกินข้าวอยู่เลย
เจ้าน่ะโทยมีเห็นมาเจิด
เออใจ ทำดังใด
ต้อยต่ำว่านนี่ไม่ชื่อฮะ
ตำเองแล้วบ้าง นี่แหละเอาออกมาให้หมด
เม็ดเลย
อ่ะแล้วเรียบร้อยเอาจี้กระปอมกัน อืมหลังจากว่าจี้แล้วไม่ทันเพิ่งได้ใช้ ที่พักนะทุกคนพักมก ใช้ครีมออกอยู่ก่อน ใช้กระปอบใช้เพิ่นก่อน ผักกระปอมมกก่อน หาคบหากินหาของแนวอื่นมันยากได้หากระปอมง่ายได้ มันหลาย ของกระบอกที่เชิดเพิ่นพอได้มกกินง่าย โอ้มันนะ พอคล้องแล้วก็ปอกกับมันเลย อ่ะแล้วเรียบร้อยบัดนี้เฮาพักกระป๋อมกัน หามกก่อน คือกระป๋อมเฮาพักแล้วเรียบร้อยแล้วใส่ใบตองแล้ว ไม่ทานพี่ช่อยจะคือใช้ใช้เครื่องหอมเลย ใส่ใบพักโบโหหอมข้างในมุก มันจะแคบ
มีต่ำใช่บ่คิด ชื่อบ่ ชื่อนี้เนาะ
ตามเลย ซอยผงหอมใส่ นี่เป็นปลาบูใส่น้ำกันเลย คือหมูกระป๋อมมันนะมันชุกเลยนะมานี่ ไฟไหม้ใบตองแล้วทุกคนเจ้าชุกแล้วไปจัก อ่ะหมกกระป๋อมมันก็ชุกเรียบร้อยทุกคนเลย เขาจะขึ้นไปหากินข้าวกินน้ำก่อนหมกกระป๋อมครับ อ่า ป่าใช่ พี่รู้ป่าโถอยู่
คือมา หมดบ่คือดินได้
หมูกระป๋อมมันป้าตัวฟ้าก็หอมชุยเลย หมูกระป๋อมมาชุกเรียบร้อยแล้วทุกคนเลยเอาจะหากินข้าวกินน้ำก่อนไป มามาทุกคนเลยกินข้าวทำการเด้อหมกกระป๋อมเฮาไปของมือเวทนี่แหละกับบอลเฉยๆไปแน่ พอได้โคมกง่าย อืม หอมไหม หอมช่อยๆหมกกระป๋อม แซ่บ
แซ่บ แซ่บกาคอยเนาะ หมกได้ คอยเป็น
แต่ก้อยกับบะท้อหมก หมกแซ่บกว่าก้อยอ่ะ หอม อืม เรียบร้อยได้หลายปีแล้วไม่ได้กินหมกกระป๋อม คืออยู่ของกินนะกะมีแต่แบบนี้แหละหากินอยู่แถวบ้านเนาะข้างหน้าฮะนะ ไม่มีของกินโจ๊กกระป๋อมมกกินไป
แล้วจะว่ามันลิ้นอยู่แม่นๆนะวะ
อ่ะบัดนี้หลังจากว่าเฮากินข้าวยาแล้วเฮาสิไปหาหน่อไม้ต่อได้ทุกคนเลย ไปหาหน่อไม้เมื่อกินแรงเพราะว่ายังบ่มีของกินแรงเฮาสิไปหาหน่อไม้ก่อนบัดนี้หาหน่อไม้กินแรงก่อน ได้หรือบ่ได้ก็ติดตามตามทีหลังไปหาหน่อไม้ก่อน
คุณเฮ้ย
โคนทางเฮาไปหาหน่อไม้ทุกคน เดินทางไปหาหน่อไม้ยังบ่ทันฮอด พร้อมกันไปบ่สิเชิดได้แม่เพิ่นได้ ที่ขึ้นไปได้ อ่ะหลังจากว่าเฮาเดินทางมาหาหน่อไม้ก็ฮอดป่าหน่อไม้ทุกคน กอหน่อไม้นะ โอ้ย มีแต่แหนงมาเลยนะ หน่อไม้นะ หาเอาแหนงแบบนี้แหละแต่ดง ขึ้นมากับดินแล้วบ่มีเลย ป่าหน่อไม้ก็มันบ่เยอะอ้อปานใดทุกคนเลย มีแต่แหนงน้อยมันแบบนี้แหละหน่อไม้นะ พอเฮาหาแต่ที่ก็พอได้แกงอยู่ได้ มื้อนี้เฮาสิมาหา ต่ออีกสิได้หรือบ่ หน่อไม้นะ มีแต่บุญน้อยดวงนี้แบบนี้แหละ แต่หาหน่อหาแหนงคือพอได้แกงอยู่ได้ แต่มันชันมันบ่ทันยาว ดูง่ายเห็นมีถึงเมื่อเที่ยว พอแกงไว้แล้วนี่ หน่อไม้ โอ้ยดอกน้อยดอกเน็ตเลย หน่อไม้ยามนี้เลย ได้กอละแนงอะไร ลายกอตื้มกันก็คือมากกับพ่อแกงเลยทุกคนเลย แบบนี้กันหน่อไม้ มันก็ได้หลายเติบเลย หน่อไม้ อ่อนทุกคนเลย พอหน่อไม้ยามนี่ แหนงมันก็อ่อนอยู่ละพอหาอยู่เลย โอ้ย แต่มันบ่ใหญ่ แหนงหน่อไม้ยามนี่มันใหญ่ไม่ใช่ชำนี้ ได้แล้วชำนี้ กอมันก็จะตายชุดหลายเลย แต่ได้อยู่เฮาไปกะกอละแดงกอละใดนี่แหละ หาตื้มกัน
คนหาคนเห็นเลย
มันบอก ป่าหน่อไม้ที่เฮามาหาทุกคน อ้าว หน่อไม้ก็บ่จะอ้อพินหาตัวหากว่าหาดุโพด มาเรื่องเจ้าว่าเฮาหาหน่อไม้ยาเฮาสิ เตาเมื่อเทงเฮาทุกคน ว่าเฮาจะเมื่อบ้าน เมื่อหาให้อยู่ให้กินอยู่บ้านคำแบบนี้กะ เฮเมื่อ อ่าเจ้าว่าเฮาไปหาหน่อไม้หน่อไม้เราเดินทางมาฮอดเทงทุกคนเฮาจะเมื่อ บ้านหาให้คนไปกินอยู่บ้านเลย หน่อไม้เฮาที่ไปหามาได้ก็หลายเติบเลย พอแกงแบบนี้นะ อาจจะเมื่อบ้านก็เมื่อหาให้เขากินก็ อืมคือนี่คือเป็นหนทางเฮาเดินทางเมื่อวานนะทุกคนเพราะว่าขำเติบเลย เอามาจะหาหน่อไม้ก็ขำเลย นะบัดนี้หลังจากว่าเฮาไปหน้าก็มาเฮิรนแล้วทุกคนเลย แต่ขำเติบไปหามากอะ อยากมาเฮิรนไม่ทันไปกับใบไม้ แกงแรงนะทุกคน แกงหน่อไม้ก็น่าชุกเติบไป หน่อไม้ก็ดวงใหญ่อยู่เลย มีกระปูแดงพร้อม ปูแดงไม่ใช่แกงหน่อไม้ อืมจากเป็นใบแล้วเพิ่นใช้ หมกคิดนึก ใช้เป็นโน่ใช้เรียบร้อยเลยไปค้างไผ่แต่บัดนี้นะ เป็นโน่นำ หม้อแกงหน่อไม้ก็ค้างขึ้นแล้วบัดนี้ หม้อแกงหน่อไม้ก็พดเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย จะช่วยไปเอากระเบือไม่เชื่อเลย หม้อแกงหน่อไม้ก็ชุกเลย จะช่วยปรุงมา ตักกินข้าวกินน้ำเลยทุกคนเลยบัดนี้
อ่านเลย
คือแกงหน่อไม้เรา ชุกแล้วเรียบร้อยทุกคนเลยเอายากินข้าวกินน้ำก่อน มามามากินข้าวกันมาทุกคนนะแกงหน่อไม้ ที่เราหามื้อเว้นนี่แหละ ไปกินแรงนะ แกงหน่อไม้ยำแล้วก็แซ่บเลย พ่อกินแล้วแกงหน่อไม้
นี่ตัวแหละ
เออไม้ไม่ได้กินถึงนะกินได้แซ่บนะ แกงไม้กับพ่อกินได้ยากเลย มื้อหน้าเขาจะไปหามากินอีกทำมื้อของกินเขาจะไปหาไม้มากิน เขากินไปแซ่บนะ อ่ะนี่ก็หลังจากว่าเฮากินข้าวกินน้ำยาเขาได้ปิดคลิปนี้ไว้ขอขอบคุณขอบใจผู้ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่